เอาสวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก <coughs> ขออภัยครับ <coughs> มา มาอย่างล่ะ อ่าผมสิมาตาม <coughs> ต่อติดติด คือ นี่แหละครับ ผมมา standby อยู่นี่ มาหอดก็มาจัดการ standby standby ยังตี เออมาหอดแรกก็ล้มล้มหรอกก็มาจัดโน่นจัดนี่อ่ะ เออ <coughs> มามาที่นี่มาขอโชคขอลาภกับ ปู่ย่า จอมปลวกปู่ย่าจอมปลวกที่ให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ไปฝากไปตอนหมูเจ้ามาสองงวดซ้อนนะครับนะ งวดแรกก็คือ <coughs> งวดแรกคือพ่อใหญ่สม บ้านเราติ้ว มามอบโชคลาภ ให้อยู่หมองนี้ละ เออ งวดแรกก็เพิ่นก็ให้เขาเลยคือรางวัลข้างเคียง จากสามหาสองเพิ่นให้สามหาหนึ่ง บัดที่นี่ เออ เอองวดที่สิบหกมิถุนายน อืม มิถุนาทั้งเดือนนี่เพิ่นให้เขานะครับเนาะทั้งหนึ่ง เอ่อทั้งหนึ่งมิถุนาแล้วก็สิบหกมิถุนาจอมปลวกเพิ่นให้เขาติดต่อกัน นะครับเนาะเพิ่นให้เขาเออเลขเซียมซี่สามตัวป้า ป้าบัวสอนให้มันเกสรบ่ป้าเกสร ป้าเกสรบ้านแค้นเพิ่นเขย่าเซียมซี่ให้ไปฝากไปตอนศูนย์ศูนย์หก ลอตเตอรี่มันออกศูนย์หกครับตรงๆเปียๆ พอท้องแลก็ คืออยู่ได้ติ คืออยู่นิ่งได้ตินะครับเนาะก็ต้องมาตามต่อถ้าเบิ่ง ในช่วงระยะผมมาขอมา standby ขออยู่นี่ถ้าเบิ่งสิมีผู้ใดมา มาถือจังหวะกับพอทองแลขอโชคขอลาภ เออ <coughs> มาขอสองเทียก็คือ ก็คือถือจังหวะเทียแรกก็คือ เอ่อลุงสมบ้านเล่าติ้ว เที่ยวสองคือป้าเกสรบ้านแค้นมามอบโชคลาภให้หมู่เจ้าบัดที่นี่ งวดนี้ถ้าเบิ่งเด้อครับเด้อผมสิทายทำ สิมีผู้ใดมา มาหาในระยะ ช่วงพอท้องแลทายทำ ก็สิได้มาขอโชคขอลาภ อืม เออ โดยที่ว่าบ่ได้นัดหมายกันงวดที่ผ่านมาพอลุงสมงวดแรกก็บ่ได้นัดหมายกันมาพ่อมาขอโดยบังเอิญป้าเกสรก็บ่ได้นัดหมายกันบ่จักกันจ้อยมาขอนำกันโดยบังเอิญมามอบโชคลาภให้ มื้อนี้ ถ้าเบิ่ง ที่มีผู้ใดมาบ่ตั้งแต่พอท้องแลมาขอนี่สองเทื่อนี่พอท้องแลบ่ได้เขย่าเซียมซี่เอง นะครับเนาะมีแต่เพิ่นมีแต่พอลุงสมกับ ป้าเกสรเพิ่นก็ให้เข้าถึงสองงวดซ้อนอ่ะบัดที่นี่งวดนี้เอ่องวดประจำวันที่หนึ่ง กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าเบิ่ง ผู้ใดสิมาให้โชคให้ลาภ คันบ่มีมากก็คือพอท้องแลคนเดิม ครั้งแรกก็สิได้เขย่า ครั้งที่หนึ่งที่สองบ่ได้เขย่าเพิ่นมาเอาให้อ่ะเที่ยวนี้ มาว่ากันคักๆเดี๋ยวผมตั้งหอยไล่ก่อนอืม ไปท่านผู้ชม มา ไปขอพอง มาขอพองข่อยกันนะถ้าเบิ่ง สิมีผู้ใดผ่านมาช่วงเวลาพอท้องแลกำลังทำรายการ นะครับเนาะสิบังเอิญอีกบ่คือสองงวดผ่านมาบ่ไป ไปต้นเดือนคนเลียครับครับครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อทองแหล่ทั่วโลก มาบัดที่นี่ที มาตามต่อขักๆกันนะ ปู่ย่าจอมปลวกผมเอิญปู่ย่าจอมปลวกกันนะเนาะ ให้โชคให้ลาภเขาสองงวดซ้อน งวดแรกพอลุงสมบันแล้วติวไม่เขย่าเซียมซี่ให้ เออสามหาหนึ่งเป็นเลขเออรางวัลขางเคียงแล้วก็งวดที่สองกับสิบหกมิถุนาผ่านมาบันหัน เออ ป้าเกสรบ้านแค้น ก็น่าอยู่แถวนี้แหละเพิ่นมาให้โชคให้ลาภท่านผู้ชมไปสองท่านแล้ว หญิงกับชายบัดที่นี่ ถ้าเบิ่งงวดนี่เออหนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีผู้ใดบ้าโน่นนี่นั่นบ่ขันบ่มีก็พอท้องแรกก็เป็นครั้งแรกที่มาขอนี่ได้เขย่าเซียมซี่ถ้าเบิ่งขันพอท้องแรกเขย่าเองถ้าเบิ่ง สิเป็นจังไดสิคือเพิ่นสองคนเขย่าขอเพิ่นบ่ลองเนาะมามาว่ากัน พอท้องแรกคนแรกค่อยเตรียมโน่นเตรียมนี่จัด standby ไว้อย่างสวยหรูงาม อืมมาขอเพิ่นคักๆเนาะครับเนาะกาว่าจัดไว้เพื่อ เอ่อบังเอิญลุงสมกับ เอ่อ ป้าเกสร ที่ผ่านมาเพิ่นว่า คันแม่นออกมานี่จังมาจังมาพ้อกัน เนาะเพิ่นนะเพิ่นว่าบ่เห็นเพิ่นมาอยู่ครับคือแม่นเพิ่นบ่ทันมาแต่ว่ากระทำมาบ่มาก็ด้วยความบังเอิญเท่านั้นล่ะบ่ได้นัดหมายทั้งสิ้น นอกจากบังเอิญพอท้องแลกำลังขอเพิ่นอยู่เพิ่นมาโอเค นะ ขอเรียกเซียมซี่สามตัวกับสองตัวคือเก่านะครับเนาะอืม อืมปู่ย่าจอมปลวกนะครับเนาะอืม ทรัพย์ในดินสินในน้ำ ขอเรียกเซียมซี่กับเรียกถูกคือเก่านะครับเนาะ ทุกขามา เออ ทอดมาถึง มีร้อนมาพึ่งเย็นผ้าเอฟซีผู้พัน ทำมาหากินลำบาก มา หาปู่ย่า จอมปลวก ปู่ย่าจอมปลวกได้นี่เนาะครับเนาะให้โชคให้ลาภ เหลือเชื่อสองงวดซ้อนแน่ เขาหลายมองครับ เอ่อลุงสมนี่จังมะม่วงลุงสมบ้านพอทองแลคนเดิมที่ลงไปมะม่วงลุงสมกับเขาครับมันเป็นสันเด เนาะครับเนาะ มา พอทองแลคนแล ไปจุดธูปบอกเก้าเพิ่นเดี๋ยวจัดไอ้นี่เรียบร้อยแล้วล่ะ อย่าตีนอย่าถ่วงผู้ขาเนาะครับเนาะอืมให้โชคให้ลาภ สุดยอดครับนะ อืม ปู่ย่าจอมปลวกนี่สุดยอดครับให้โชคให้ลาภ ครับช่องพอต้องแลยางสุดๆเลยมาขอแหลกๆเดี๋ยวโอ้ยผลจะเป็น โอ้ครับผลต้องแลเหลือเสือครับนะ เหลือเสือเลย เอ่อมองนี้นี่คือมันตรงข้ามกับ เอ่อ เจ้าแม่ตะเคียน ออนซอนมานี่นี่เขาว่านี่อยู่เยื้องๆกันนี่ละฟังนั่นก็คือออนซอน มานี่มองผมนั่งขออยู่นี่ฟังนี่ก็คือปู่ย่า จอมปลวกที่ผมกำลังนั่งขออยู่นี่นะครับเนาะเดี๋ยวออนซอนมานี่นี่ผมฝันเห็นอยู่ ผมฝันเกี่ยวอยู่เดี๋ยวผมต้องมาขอให้ได้ ออนซอนมานี่นี่ผมฝันเห็นครับฝันเกี่ยวกับมองที่ มองเพิ่นนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะเอาความฝันให้ฟังออนซอนมานี่เด้อืม มามาที่นี่ จุดธูปบอกกล่าวเพิ่นเขาต้องเดินพ้นแล้วครับครับ เทียนก็บ่ดับดีดีเพิ่นมีโพงเพิ่นสร้างโพงของเพิ่นเองท่านผู้ชม กันลมกันฝนได้สบาย หลาย อืม ให้ตัวเพิ่นบ่เฮ็ดใหญ่ๆให้เฮาไปนั่งขอในหัน ในถ้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ก็ประมาณสี่โมงกว่าๆห้าโมงแรกนั่นแหละครับ เวลาซ้ำนี่บ่า มามาบอกมากล่าวพร้อมผมพ่อทองแหล่คนเดิมท่านผู้ชม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อปู่ย่า อืมจอมปลวกที่สถิตอยู่นี่ดูแล คุ้มครองอยู่นี่มื้อนี้ผม ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มาหาท่านนะครับเนาะป้า เอฟ ซี เพิ่นมาขอโชคขอลาภ กับ ปู่ย่าจอมปลวกศักดิ์สิทธิ์นะครับนะ เออให้ผมขอขอบคุณย้อนหลังที่ให้โชคให้ลาภช่องพ่อทองแหล่คนเดิมผมผู้ขารู้ด้วยบ้านบ้านในสวน มาขอโชคขอลาภมอบโชคลาภให้ไปฝากไปตอน เอฟ ซี สองงวดซ้อนขอขอบคุณเป็นอย่างสูงสุดวันที่นี้ผู้ขามาเป็นงวดที่สามจัดติดต่อกันรวดไม่ต้องเกรงใจ นะครับเราเอาตรงๆเปียๆไปเลยงวดที่ที่ว่าผมวานเอ่อ เอ่อสามหาหนึ่งนี่ของลอตเตอรี่เพิ่นหนึ่งมิถุนายนนี่เพิ่นออกสามหาสอง งวดนั้นเพิ่นว่าเพิ่นเกรงใจมั้งผมคิดว่าเพิ่นสิวางแต่เอาปู่ย่าบัดที่นี่พ่องวดสิบหกมิถุนายนผ่านมาผมบอกว่าบ่ต้องเกรงใจแล้วเพิ่นใส่ให้ตรงๆเลยครับศูนย์หกเห็นบ่เอา เอ่อ ปู่ย่าจอมปลวกครับบัดที่นี่จี ก็บ่ต้องเกรงใจคือเก่าแล้ววะเพราะว่า โอ้ยมาฮอดนี่เด้สองงวดติดต่อกันบ่ธรรมดาเด้นี่เนาะครับเนาะเอา งวดนี้เป็นงวดที่สามหนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผม พอต้องแลคนเดิมกับผ้าเพิ่นมาเอาโชคเอาลาภต้องขอโชคขอลาภกับ เอ่อปู่ย่าจอมปลวกผู้บารมีบุญบารมีสูงมอบโชคลาภให้ผู้บรรทมาหากินลำบากเนาะครับเนาะเอา จัดสามตัวตรงๆให้ผู้ขานะครับเนาะเอาเป็นเลขเซียมซี่สามตัวสงสัยงวดนี้ผู้ขาสิจัดเองเออเลขเซียมซี่สามตัวกับ เอ่อเลขสองเซียมซี่สองตัวนะครับเนาะหลังจากผมก้าวจบ ก็จะขอเชิญปู่ย่าจอมปลวกลง มาหยิบเลขธูปไปผู้ขาหนึ่งอยู่ในกระป๋องนี่ละเอามาอันเดียวเป็นเลขรางวัลใหญ่ไปฝากไปตอนเอฟซีของ กับผม ลูกที่บ้านบ้านในสวนพ่อทองแหล่คนเดิมผมบังว่าปู่ย่าจอมปลวกที่ประท่านเลขไทยแล้วก็ที่หนึ่งสามตัวและสองตัวให้กับผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม คือเก่าเป็นคนที่สามสาธุ มามาที่นี่ เอ่อ ปู่ย่าจอมปลวกครับมาที่นี่มาหยิบเลขธูปให้ผู้ขาที่ผู้ขาก้าวไปบังหัน เอา คนคอนมาละใกล้เบิดหรอขวาเดียวครับรางวัลใหญ่อยู่นี่แหละครับเชิญครับ ปึ๊บ ใส่ตักกระโดนไปถือฝาดังแป้งดัง มา หยุดทันที่ท่านใด เพิ่นให้เราเด้ เนาะครับเนาะ อ่าเพิ่นบริการเอ่อพญานาค อืมเพิ่นใส่ ธูปพญานาคเจ้าเด้อ ปู่ย่าจอมปลวกเพิ่นใส่เจ้ามาให้โชคให้ลาภมุตุไข่ เอาบังปังเด้อขอบคุณล่วงหน้าครับ คุณธูปพญานาค ใส่เจ้าแล้วปู่ย่านี่ เจ้าต้องจัดให้เพิ่น ครับ เพิ่นว่าเพิ่นเอื้อนใส่ ทั้งไอ้ไข่หรือว่าผู้ใดเพิ่นว่าบ่เคยผ่านเด้ ปู่ย่าจอมปลวกว่าเจ้าย่ายผ่านเด้อ อืมคุณพญานาค เห็นไหมครับมันมีหม่องมาจุดบังลมพอดี คันแม่นบ่เป็นจังซี่นี่จุดธูปบ่ได้เด้อครับลมๆจังซี่นะโอ้เออแม่นอยู่จุดบ่ได้อ่ะ โอ้ย เก็บมือใหม่ไฟเอา ตั้งไว้ทาง ธูป คอยจะตั้งไว้ทางเจ้าทางทิศตะวันออก มาบัดที่นี่ นาทีระทึกใจนาใจระทึกทีเป็นยังล่ะ เลขเสียมซี่ซี่เสียม บ่ได้เปิดแฟกไว้ดอกแต่ว่าขันกล้องตัดบ่ฮู้แต่ว่าขันได้เปิดแฟกไว้นี่ ขันมันกล้องตัดนี่ไฟมันสิดับอันนี้บ่ได้เปิดแฟก เซียมซี่มีอยู่เก่าใหม่นะครับนะปู่ย่าจอมปลวกครับอืม เออ เซียมซี่มีอยู่เก่าใหม่ครับเลขเจ็ดหายนะครับนะ คันจัดใส่อะไรก็ได้ถูกก็ได้หรือจะได้ก็วานไปอ่ะ อ่ะปู่ย่าจอมปลวกครับบัดที่นี่ผมต้องได้ลุยเองวันนี้ ผมมีบังเอิญมาพออ่ะ มอบโชคลาภให้กับผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ผมสิขอโชคลาภสามตัวเขย่าเซียมซี่สามตัวเป็นเลขไทยลำที่หนึ่งเอาเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวก็ไปวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอาปังๆครับปู่ย่าจอมปลวก เอาเป็นไม้แรกครับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งเชิญครับเอ้า แน่งแน่ง ปู่ย่าจอมปลวก ยิบเป็นเลขไทยแล้วก็ที่หนึ่งให้เป็นไม้แรก ให้พอต้องแรกคนเดิมหมายเลข หมายเลขห้าครับ หมายเลขห้านี่คือหมายแรกของปู่ย่าจอมปลวกศักดิ์สิทธิ์ เอา ไม้ที่สองเป็นไม้ที่สองเป็นเลขตัวที่สองต่อจาก เอ่อ หมายเลขห้ามาเลขไทยแล้วที่หนึ่งเชิญครับท่านเอ้า แน่งแน่ง ไม้ที่สองปู่ย่าจอมปลวกยิบเลขไทยแล้วก็ที่หนึ่งให้แก ผมช่องว่าตรงแรกคนเดิม เป็นไม้ที่สองหมายเลขหมายเลขสามครับ หมายเลขสามร่วมกันห้าสามห้าสามนี่ อย่าลืมอย่าพลาดนะอืม งวดนี้งวดที่สามด้วย อ่ะปู่ย่าครับอืมปู่ย่าจอมปลวกมาที่นี่ตี ผมก็สิขอเป็นเลขตัวตัดสินยาขักบ่ต้องไปเกรงใจนะครับนะ ปู่ย่าอย่าไปเกรงใจนะครับนะว่าที่นี่เออซุมมูนั่นเพิ่นบ่ว่าดอกอืมเพราะว่ามาให้โชคให้ลาภคือกันต่างคนต่างทำมากินทำบุญปู่ย่าจอมปลวกจัดหนักครับมาที่นี่ เอาต่อจาก หมายเลขห้ากับหมายเลข นั่น เอา เป็นหมายตัดสิน เออ คอยว่าตัว มันหันหมายเลข หมายเลขห้า อ่ะเออห้าสามโอ้ยพวกนี้นี่ก็ได้ มันสิไปมันก็ไปเลยอ่ะ ห้าสามนี่ผมผมเห็นแต่ที่แรกแล้ว ผมเห็นอยู่นี่ล่ะ บ่แน่บ่แน่ใจว่าเซียมซี่สิมาตรงกับที่ผมเห็น บ่ได้บอกบ่ได้นัดบ่ได้กล่าวเลยเซียมซี่ภายในห้าสามอ่ะ อ่าปู่ย่าจอมปลวกครับที่นี่เป็นตัวตัดสินต่อจากหาสามมาเอาคักๆปังๆว่างปูได้ปั๊บว่างปั๊บได้ปุ๊บให้เขาหูเขาซาเขาเลือกกันไปรวดบ่ต้องไปเกรงใจ ตัวตัดสินเชิญครับท่านเออ ไม้ที่สามไม้ตัดสินเป็นเลขไทยแล้วที่หนึ่ง เออปู่ย่าจอมปลวกพระจิไผ่หมายเลข หมายเลขหกครับ หมายเลขหกร่วมกัน ห้าสามหก ห้าสามหกงามหรือห้าสามเก้า สุดยอด ผู้ชมสุดยอดครับปาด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 อ่ะมาที่นี่ ผู้ยาจอมปลวกครับมาที่นี่สองตัวนะครับนะเอ่อที่ว่าให้โชคให้ลาภมาสองงวดนี่เอ่อติดต่อกันนี่ก็คือเลขเซียมซี่สามตัวนี่ละของ อ่ะของพญายสมอืม สามห้าสามห้าหนึ่งเขา บัตรที่นี่ของป้าเกสรบัตรแค้น ศูนย์ศูนย์หกเขา บัตรที่นี่พอทองแลเอ่อห้าสามหกเข้าอีกโอ้โอ้บ่อยากเว้าบ่อยากพากอ่ะ บัตรที่นี่เป็นเลขสองตัวครับ เป็นเลขสองตัวนะครับนะปู่ย่าจอมปลวกเป็นเลขสองตัวเลขท้ายสองตัวข้างล่างงวดประจำที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่างปูเด็ดปั๊บว่างปั๊บเด็ดปุ๊บบ่ต้องไปเบ้ายังหลายใหญ่ห้างจัดเด็ดพอต้องเรียกคนเดิมคักๆโลดเป็นงวดที่สามนี่เอา ไม้ล่างของสองตัวแรกเชิญครับท่านเอ้า แน่แน่ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างไม้เลข หมายเลขห้าครับ หมายเลขห้านี่คือเลขท้ายสามตัวข้างบนไม่แรกหมายเลขห้าเลขสองตัวข้างล่างไม่แรกหมายเลขห้า ปาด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  คือขักคู่บรูเบียเนี่ยปู่ย่า จอมปลวกผู้ศักดิ์สิทธิ์มาแรกยังขักต้นโอ้ เอาเป็นตัวตัดสินครับเป็นตัวตัดสินต่อจากหมายเลขห้ามาเลขท้ายทั้งตัวข้างล่างนั่นละ เอาคักๆปังๆเปี้ยๆว่างปูเด็ดปั๊บว่างปั๊บเด็ดปุ๊บดูว่าสิเขาสิรู้ว่าไผเป็นไผเอ้า ไม้ตัดสินเชิญท่านเอ้า นั่นนั่น ไม้ตัดสินต่อจากไม้เลขห้ามาปู่ย่าจอมปลวกคนยิบให้พอต้องเดิมคนเลียยางขัก งวดสีมานี่หมายเลข หมายเลขหกครับ หมายเลขหก ร่วมกัน ห้าหก หรือห้าเก้าห้าหกหรือห้าเก้านี่คือเอ่อ ปู่ย่าจอมปลวกมอบโชคลาภให้ให้กับช่องพอต้องเลียคนเดิมไปฝากไปตอนบูเจ้าคักๆกันเป็นคนที่สามนะครับเนาะ ขันอืม เอา เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งสามตัวและสองตัวเลขท้ายข้างล่าง ก็ไปวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปู่ย่าจอมปลวกคนยิบให้เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งฝากไปตอนหมูเจ้า ผ่านช่องพอต้องแล ห้า สามหก ห้าสามหกหรือห้าสามเก้านี่คือเลขไทยแล้วที่หนึ่งมาที่นี่เลขสองตัวบังคัน ห้าหกห้าหกหรือห้าเก้ามันตรงกันครับ ห้าหกกับห้าเก้านะครับนะสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เฮงๆรวยๆสวยๆงามๆกันทุกท่านเป็นงวดที่สามของคนความเชื่อส่วนบุคคล เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเนาะอืม มาขอตัวเลยคนแรกพา เลขทูบตัวที่สามที่โชว์หรอเอา ขานก้อนนี่เลขทูบนี่ขานบอกไปสองตัวก้อนเก้าสองเห็นบ่ สุดยอดครับ เก้าสอง เก้าสองก็มันเอาว่าหันละ แต่ที่นี่ตีแต่เบิ้ง มันเพิ่นสิให้เก้าสองหยังมาที่นี่มันต้องมีตัวเพิ่มตัวใหม่ขึ้นมาตัวนี่เลยเนาะ มาปาดปาดปาดที่ให้คักให้แน่จ้ะ เอาละงามบัดที่นี่ลุยอุ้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 ยมาผู้เจ้ามาเบิ่งนำกัน สองแลเจ้าเดี๋ยวบอกหลายใจห่าง อืม เดี๋ยวก็ ค่อยจ่าเจ้าเด้ มีแปง รบกวนข่อยไรมีแปง มาท่านผู้ชม มาเบิ่งพร้อมพอท้องแลเอ้ยคนเดิมเรื่องกล้องข่อยตัดบ่นอม โอ้ยขอบคุณตัวนี้บ่ตัดต้นเบี้ย มาผมสิมาส่องเบิ่งเลขธูปแล้วก็สิมาส่องเบิ่งจอมปลวก คักๆกันนะให้หมู่เจ้าเบิ่งเอา เป็นแนวทางแนวหยังกะวันไปเอ้าอันดับแรกผมก็สิพาหมู่เจ้ามาส่องเบิ่งเลขธูปเจ้าก่อน ไหนนั่งนี่ครับด้าปู่ย่าจอมปลวกเพิ่นหยิบให้อึ๊บ มันหยังล่ะอึบอึบบ่ เก้าสองสอง งามเนาะ นี่ครับด้า เลขธูปปู่ย่า จอมปลวกเลขธูปปู่ย่าจอมปลวกเพิ่นให้ เก้าสองสองเก้าสองสองนี่ครับด้านี่อย่างงามเลย เก้าสองสองเอามาที่นี่ผมก็สิพาหมู่เจ้ามาส่องเบิ่งระหว่าง โน่นนี่นั่นเพิ่นก่อน ครับเด้อ เห็นบ่ครับ ภายในเพิ่นอลังการบ่ครับเด้อนี่ฝนตกบ่มีเปียกครับเด้อนี่เพิ่นให้โชคให้ลาภ สุดยอดนะครับเนาะนี่ อ่ะมาส่องเบิ่งตาม ที่ นี่กันนะ อ่ะท่านผู้ชมเบิ่งเอาเถอะนะ เบิ่งเอาว่าผู้เจ้าเห็นเลข ว่าเห็นเลขตัวใดนะ ไป บ่ต้องเรียกสิส่องให้เบิ่งเลาะๆเลาะๆปากถ้ำเพิ่นนี่แหละเลาะๆปากทางเพิ่นนี่แหละอ่ะผมสิไล่เลี่ยงขึ้นไปจนว่าอ้อม เอาละนี่อ่ะ เริ่มต้นฟังทางนี้เออเริ่มต้นฟังทาง ตะเวนตกไปหาตะเวนออกกันนะ เดี๋ยวเอาไปก่อนก็ได้ผู้ใดเห็นยังไงก็คือจังซั่นผู้ใดเห็นจังคือจังได อ่ะปู่ย่าจอมปลวกครับเห็นเห็นนะครับนะผมติดซองเบิ่งไล่เลี่ยงเสียงประสานไปเรื่อย คันเห็นเลขตัวชัดๆแน่ผมก็สิหยุด ครับเด้อนี่ ดึงเอา ผู้ใดเห็นยังไงนะครับเนาะผู้ใดเห็นยังไงก็ แคปไปเด้อครับเด้อ นี่ครับมองหน้านี่เพิ่นผมตั้งกล้องให้เบิ่งอยู่นี่ อ่ะผู้ใดเห็นยังไงก็เป็นตัวเลขตัวยังก็ เป็นโชคเป็นลาภของผู้เจ้า นี่นะครับเด้อคือทั่วไป คำว่าทั่วไปนี่ก็แปลว่าทั่วไปสองทั่วไปเขาล็อกแค่แรก น้ำนี่เพิ่น เดี๋ยวผมสิซ่องไปหอดจอม แล้วก็ผมก็สิ ล่าเลยนะครับเนาะหอดจอมเพิ่นนั่นครับเนาะ นี่ครับ ครับเด้อนี่เอาแคปไปเด้อครับเด้อมองจอมจอมนะผมยืมมือไปเบิ่ง ไป ท่านผู้ชมมา มาที่นี่ล่าได้ข่อย ปิวเด้อนะครับเนาะอ่ะ นี่ครับเด้อ นี่นะครับ ปู่ย่าจอมปลวก อ่ะ เมื่อนี้ผม พ่อทองแหล่คนเดิม ก็สิขอลา ท่านกลับบ้านกลับซองให้ผู้ขากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย นะครับเนาะให้ผู้ขากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย ผู้ขาก็ขอขอบคุณปู่ย่าจอมปลวกที่ให้โชคให้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมสองงวดติดต่อกันงวดนี้เป็นงวดที่สาม นะครับเนาะเอาขอขอบคุณล่วงหน้าครับครับ เอฟ ซี ครับ เพิ่นให้โชคให้ลาภแล้วปู่ย่าจอมปลวกเป็นงวดที่สามของช่องพ่อทองแหล่คนเดิมของเพิ่นนี่แหละ มอบโชครางวัลใหญ่งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันโอ้เออหนึ่งหนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขานจักเสือกันนะเอา เรียกไทยเพิ่นให้รางวัลที่หนึ่งนี่เพิ่นให้ ห้าสามหกห้าสามหก หรือห้าสามเก้าแล้วก็เลขสองตัวห้าหกห้าหกหรือห้าเก้าเลขถูกเบิ้งดังการบังหันเก้าสองสองเก้าสองสองสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นเฮงๆรวยๆซื้อสวยงามกันทุกท่านไปท่านผู้ชม มื้อนี้ให้มื้อเจ้าได้โชคลาภกับเพิ่นให้ละอ่ะ คืนนี้ มื้อเจ้ากินข้าวแซ่บนอนหลับ ก็อย่าไปเลยคบไข่ยายมี่นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ไปอืมนั่น มัน มันทันฮอดคนบอกแล้วเทียหรอมันสิไปใสมันบอกคำอ่ะมันอยู่ไปเป็นหยัง ไปยังนี่ไปไปท่านผู้ชมสวัสดีครับไปอืม